ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ก็ เจอกันอีกแล้วครับนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เลขเด่นหนึ่งหกอีกแล้ว ขอบคุณมากเลยที่เป็นกำลังใจมาโดยตลอด ในตอนนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอบคุณทุกแนวทางที่แบ่งปันมา โดยตลอดด้วย คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ สิบหก สิงหาคม เราไปชมกันเลย เจ้านี้ ฝากมาสามชุดนะ ห้าสองหนึ่ง ห้าสองสาม ห้าสองเก้า ฝากมาสามชุดเป็นแนวทาง ต่อมาเลยเจ้านี้เอ้ย หนึ่งสอง หนึ่งสาม สองสาม สามสอง หกสอง ฝากมาเป็นแนวทางคู่สองตัวล่าง เจ้านี้ ก็ฝากมาอีกหนึ่งแนวทาง สายป่าน เด่นสองเด่นหกเด่นศูนย์คู่สองสองสี่คู่หก หนึ่งหก สี่หกคู่ศูนย์ สองศูนย์สี่ศูนย์ ชุดสามตัวศูนย์สองสี่แปดสี่หก สองหกศูนย์ ต่อมาใบนี้ครับท่านฝากมาแนวทางสามตัวและก็สองตัว เก้าศูนย์แปด เจ็ดสองแปด สามแปดหก สี่ศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์สี่หนึ่ง ศูนย์หนึ่งสามหกสามแปด หกแปดเจ็ดสองเจ็ดแปดสองแปดเก้าศูนย์ต่อมาใบนี้ครับ สามตัวบนหกห้าห้าหกห้าหกหกห้าศูนย์ หกเจ็ด ห้าหกเจ็ดหกหกเจ็ดศูนย์ หกเก้าห้าหกเก้าหกหกเก้าศูนย์ หกศูนย์ห้าหกศูนย์หกหกศูนย์ศูนย์ หกหนึ่งห้าหกหนึ่งหกหกหนึ่งศูนย์นะ ต่อมาใบนี้ครับท่าน สนบลสนบล สิบหน่วยบนล่างฝากมา สองสามสี่ห้าหก สองสามสี่ห้าหก ฝากมาห้าตัว แนวทางสิบหน่วยบนล่าง มาต่อการเจ้านี้ ป้าจันทร์ ป้าจันก็ฝากมา วินบนล่างศูนย์ห้าหกเจ็ดแปดคู่บนล่างศูนย์ห้า ศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปด ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปด หกเจ็ดหกแปดเจ็ดแปด ต่อมาใบนี้ครับ ก็ฝากมา ศูนย์ห้าศูนย์ ห้าศูนย์หนึ่งสี่สี่แปด ศูนย์ห้าศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งสี่สี่แปด ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทาง ต่อมาเลยเจ้านี้ เจ้านี้ก็ฝากมาคู่เก้าเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ด หกเก้าหกหกหก หนึ่งห้าสี่ห้า แปดห้าศูนย์เจ็ดสี่เก้า ก็ฝากมาอีกหนึ่งมุมด้วยนะเจ้านี้ ต่อมาใบนี้ครับท่าน สิบเก้านะสิบเก้า ฝากมาชูนสามตัวเดียว อดีตที่แล้ว ก็ฝากมาชนสาม แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาชนสาม ตัวต่างก็คือสองแปด ต่อมาใบนี้ครับท่าน แนวทางสามตัวบนตรงนะ แคปหน้าจอได้ สี่แปดสาม แปดสี่เก้า แปดสองสาม แปดศูนย์สาม สามแปดสี่ สี่แปดสอง ครับนะ ก็ฝากมาหลายชุด ต่อมาเจ้านี้ครับก็เป็นแนวทาง อีกหนึ่งใบแปดสี่หนึ่งชุดเดียว และก็สี่หนึ่งแปดหนึ่งสี่แปด ฝากมาสามชุดนะสองตัวหนึ่งชุดสามตัว ต่อมาเจ้านี้ เจ้านี้ก็ฝากมาหนึ่งเจ็ดหก หกเจ็ดหนึ่ง หนึ่งหกเจ็ด เจ็ดหกหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะ ก็คือชุดเดียวคูณหกประตู ฝากมาเป็นอีกหนึ่งแนวทางด้วย มาต่อการเจ้านี้เลย ใบนี้ก็ฝากมาต่อกฤษณะแนวทางสองตัวบน หนึ่งสาม สามสาม หนึ่งห้าสามห้า เด่นบนสาม อดีตที่แล้วสามห้าห้าสาม ต่อมาเจ้านี้ครับท่าน ความหวังเนาะ เจ้านี้ก็ฝากมา ฝากมาเก้าสอง ชุดเดียวห้าสอง ชุดห้าแปดสองเน้นเก้าสองแปดสอง สองสามห้าแปดเก้าสาม สี่ห้าสองแปดสามห้าสองแปดสาม ต่อมาเลยเจ้านี้เอ้ย พิมลโคนคอนโถมฝากมาบนวิ่ง เก้าหก ห้าเก้าหกเจ็ดหกหกห้าหกหกเจ็ดนะ คู่หกห้าหกเจ็ดหกหกหกสอง วิ่งล่างเจ็ดตัวเดียว เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง เจ็ดห้าหนึ่งห้า วิ่งบนหกวิ่งล่างเจ็ด ต่อมาใบนี้เอ้ยก็ฝากมาในทางสามตัวโต๊ดนะ แปดสองสาม แปดศูนย์สาม สี่สามแปด แปดสองสี่ แปดศูนย์สี่ สี่เก้าแปด แปดสองเก้า แปดศูนย์เก้า เก้าสามแปด ก็ขอบคุณอย่างมากเลยสำหรับแนวทาง มาต่อการใบนี้ครับท่าน เจ้านี้ก็ฝากมาเป็นแนวทางเด่นบนนะ สองแปดศูนย์ สองแปดศูนย์ อดีตที่แล้ว หนึ่งเจ็ดห้าพันห้า ในท่านใหม่นี้ก็ฝากมา สองแปดศูนย์ ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือนะ ก็ขอบคุณอย่างแรงที่ติดตามเอ็กมินมาประจำ ทุกแนวทางก็ เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม อย่างแรงเลยที่ติดตามเอ็กมินมาตลอด และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางด้วยครับท่านที่ แบ่งปันแนวทาง มาโดยตลอดด้วย คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่าน เราก็ไปเจอกันคลิปต่อไปครับผม